เอาละครับผมสวัสดี เราก็อยู่กันในเกม Free Fire ใน แมปใหม่ปีนไป ทำไมตั้งแต่มามาก่อนที่จะอัปเดตละ อ้าว อัปเดตมาเมื่อวานแต่ผมไม่รู้พี่ก็มึงไม่ดูโทรศัพท์ เอาเอ้ยดูโทรศัพท์ก็ ก็เกี่ยวอะไรกับกู พี่มันกำลังจะออก ที่ผาอะไรประโยชน์โอ้โห ที่ผาอะไรประโยชน์อยู่นี่ดีกว่านี่ดีกว่า นี่ดีกว่าเช็ควองแป๊บนึงแล้วก็ ต่อไปก็อยู่ข้างหน้าเราเราควับก็ไปในวงแป๊บนึง น้องนะ เอายิ แล้วก็โดดขึ้นไป เออบอต้องพึ่งอย่างทักสิ้น บ่ได้ต้องลาดหมอ กูจะซื้อแต่ของให้แม่กูกินเพื่อ อาห้ามิ บ่ได้บิน ก็เรียบร้อยแล้วก็ เนี่ยน้องๆดูไว้น้องๆ แล้วพี่จะเสียวสันตูดแต่พี่ของหนูไม่ได้ปูนะจ๊ะ เนี่ยเนี่ยทำอะไรพี่ทำอะไรพี่ อ่ะกูจะซื้อยากระยุง แล้วก็ ปึ๊บมาข้างในแป๊บนึง นี่ หาบินไหมล่ะมึง อ๋อ กินไปทอดไม่ไม่ไม่มึงติดโดเรมอน ไม่ไม่ได้ติดโดเรมอนเหรอ เอาพวกกูพวกกูซื้อยากระยุงมาที่บ้าน ซื้ออะไรสิบบาทเลยวะ ไปกู เอาก็ซื้อให้ เอาที่ที่ที่เราสับสับสับมาตำให้มึงกิน ว้ายแต่วันนี้ต้องเจ็บกูกูก็ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกป๊อกตายซะเย็น กลับแตกแล้วนะกู กลับตายไหมนะมึง แบบกลับแตกเพราะมือพากูแดกสับปะกิสับซีน สับซีนมาสับสับสับแล้วก็ตำตำตำแล้วก็ครัวกริ้งโอ้โห ครัวกริ้งไงใช่ไหมมากูต้องกินอะไรไว้ให้ โอ้โหเอาไฟตรงสิว่างั้น ฮี่ว่างั้นเถอะ เอาใส่ฮีว่างั้นเถอะ เอาใส่เอลมุจามะโอ้โหเออ ขอแอบเงียบๆแป๊บนั่ง แอบแอบทำไมเงียบ เอ้ากูจะให้ศัตรูตูดเออ โอ้โหเจอแล้วเจอจังหวะนี้กูก็เจอคน แป๊บนึงแล้วก็ แตกไปดิห้าไม่ได้แดกเต้า กูจะแดกไว้ใจมึง แดกไว้ใจใช่ไหม กูจะซื้อเจอกระยุงไว้อ่านเบียร์ไว้ที่บ้าน ตอนนี้เราก็เจอแจ็คพอต เราไม่ได้เจอแจ็คพอตกูหรอกไอ้วีน เจอแจ็คพอตเลยใช่ไหม กูจะ กูจะจุดเจอกระยุงไว้ที่บ้าน แล้ววันนี้กูขอตะปอมแป๊บนึงก็แล้วกันแล้วก็ปากกาทำ ทำ อย่างนั้นด้วยแล้วน้องนี่ ไปครับบนนี่ เราสามารถแอบศัตรูดูขี้ก็ได้มั้ง ดูขี้ ดูอะไรเลยพี่เอาก็ดูขี้ที่ตูด ติดแต่เรากูในบ้านใช่ไหม โอ้เรียบร้อยถ้าไม่มีกูก็ดูกูเออสับสิเอาซีซีซีแล้วมาสับสับสับ เฮ้ยโดตีนละมึง เอาไว้ครับว่าขอเก็บของแป๊บหนึ่ง เนาะ ครับน้องๆอาจจะสงสัยว่ายาหายไปไหน ก็ยากูมันหมดเนาะก็ยากูหมด เนี่ยยาให้มาสี่กล่องกูก็ได้เก็บของศัตรู กูก็ได้ไปเข้าห้องน้ำแต่ที วิ่งเข้าห้องน้ำเลยใช่ไหมมาจะจุดยากระยุงเสริมไว้ที่บ้าน แต่วันนี้ข้างหน้าของเรามีคนดูกูห้าคน แล้วกูบอกว่าจะฟักทำไมทำไมมีเอาสักเดียววะ แล้วว่าอีนี่ดูเก่ง กูกูใช้อีพิซาผัวรุ่น จะไม่ชาย ก็ตัวละครไหมก็ตัวละคร ที่ผมไม่ได้เล่นก็คือ ตัวละครในริ ในริ ไอริในริโคโกโร่มาไม่ใช่โมริโคโกโร่ มามาเป็นกระตูใส่กันเลยหมู ยังติดกระตูคนนั้นมันก็ไปกว่ามา ก็จะเด็กไม่ กลัวมัน เรารู้แล้ว อืม ไม่เอางั้น กูเสริมแล้วกัน เสริมแล้วกันจะวันนี้กูขอหมอบแป๊บนึงขอหมอบตั้งหลักแป๊บ ตั้งหลักก่อน คือแต่กระทะบริสุทธิ์กูเลย มันมาจากไหนวะเนี่ยอย่าบอกได้ว่ามึงจะขึ้นมา ไม่แดกพันยา ไม่ได้แดกพันยาจริงๆเออ ไม่ได้แดกยาจริงๆเออ ไม่ได้แดก